ประกาศทัวร์อาสาพาไปหลงเปิดทัวร์จอร์เจียช่วงเขาดาวปีใหม่ สนุกแน่ผมบอกเลยว่าช่วงนี้คือฤดูที่หิมะตกมาสวยที่สุดนะครับ แล้วก็มีหิมะก็ต้องมีสกีรีสอร์ทใช่ไหมทริปนี้ครับเราจะพาไปไหนบ้างนะครับ จอร์เจียเนี่ยเป็นประเทศแม่แห่งไวน์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมืองหลวงของเขาเนี่ยเราจะพาไปดูวิธีการทำต่างๆนะครับเราจะเห็นว่ากลางเมืองเนี่ยเขาจะมี Mother of Georgia นะมือหนึ่งเขาจะถือเป็นดาบ มือหนึ่งเขาจะถือเป็นแก้วไวน์สื่อถึงว่าถ้าเกิดมาเป็นแบบศัตรูเนี่ยแม่ตีหัวให้ แต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบมิตรเนี่ยเอาไป <laughs> ดื่มด้วยกันนะครับ และตรงนี้ครับมันเหมือนอยู่ต่างมิติเลย นี่คือ Chronicles of Georgia ครับ เป็นอนุสรณ์สถานที่เขาจะสลักเรื่องราวของประเทศจอร์เจียเอาไว้นะครับ แต่ผมชอบสถาปัตยกรรมเขามาก มันแบบมันเวอร์ มันแปลก มันแบบอะไรวะเนี่ย นอกจากเมืองหลวงนะครับ เราจะพาไปเมืองเก่าที่ชื่อว่ามิสเคตาเมืองนี้ครับเราจะได้เห็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ที่เก่าแก่ที่สุด ยังไม่พอที่ที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ครับคือเมืองกัวดูรีครับ ตรงนี้เป็นเมืองสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุด ซึ่งที่ที่เราพาไปนอนนะครับเป็นสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุดในเมืองครับ เดินออกมาจากโรงแรมแล้วก็ขึ้นสกีลิฟต์เล่นสกีหน้ารีสอร์ทได้เลย มันจะมีที่ไหนดีมากกว่านี้อีกล่ะคุณพี่ และในเมืองกัวดูรีเนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาใช่ไหมนี่คืออนุสรณ์สถานระหว่างจอร์เจียกับรัสเซียครับ อันนี้เป็นที่ที่ไปถ่ายรูปได้สวยมากๆครับ ยังไม่พอเราจะพาขึ้นไปสู่เทือกเขาคอเคซัสครับกับเมืองที่ชื่อว่าคาสเบกิสเตปันสมิดาตรงนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่สุดของที่นี่เลย เพราะว่าบนยอดเขาเขาจะมีโบสถ์ตั้งอยู่แบบนี้ครับ สวยมาก สวยจนแบบอยากให้ไปให้ได้สักครั้งหนึ่งครับ แต่จอร์เจียนะถ้าไปเองผมบอกเลยว่ามีความลำบากลำบนอยู่ครับ ไปกับเราไปกับทัวร์อาสาพาไปหลงนะครับ ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกัน ทริปนี้เราบินดี กินดี อยู่ดี โรงแรม 4-5 ดาวนะครับ แล้วก็มีตากล้องมืออาชีพไปถ่ายรูปให้ด้วย นี่คือทัวร์ที่น่าไว้วางใจที่สุดแล้วครับ เพราะนี่คือบริษัททัวร์อย่างเป็นทางการของอาสาพาไปหลง อาสา Explorer ไม่ไว้ใจว่านไฉจะไว้ใจใคร ไปเที่ยวด้วยกันครับ